นี่เป็นคะน้านะครับคะน้าหั่นเต๋าครับลวกครับ ก็นี่จะเป็นกุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งแช่น้ำนะครับ ข้าวผัด คะน้าปลาเค็มนะครับ ใส่กุ้งแห้งนะครับ ลวกคะน้าสุกแล้วครับ แล้วก็กุ้งแห้งครับ ส่วนนี้เป็นปลาเค็มนะครับ เป็นปลาอินทรีนะครับ ทอดนะครับ แล้วก็สับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกระทะร้อนแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเย็นครับ แล้วผมก็จะเอาน้ำมันนะครับ ที่ใส่ในกระทะนะครับ เอาไปราด กับกุ้งนะครับ เพื่อให้เขาสะดุ้งนะครับ เพราะว่ากุ้งแห้งนะครับ เราแช่น้ำนะครับ ไม่แช่น้ำเขาจะแข็งนะครับ ไข่ใส่ลงไปครับ แล้วเราก็ คลุกไข่ครับ ให้เขาเซตตัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ข้าวหอมมะลิครับใส่ลงไปครับ ตอนนี้เราจะค่อยๆผัดนะครับ เพื่อให้ไข่เขาเคลือบกับข้าวนะครับ ผัดใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ให้ข้าวเขา แตกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันด้วยนะครับ จะได้ดูสวยงามนะครับ ตอนนี้ไข่ก็เคลือบข้าวนะครับ เหลืองอร่ามนะครับ ดูสวยงามนะครับ พอได้แล้วนะครับปลาเค็มครับ แล้วก็กุ้งแห้งกับคะน้าครับ ใส่ตามลงไปได้เลยนะครับ คราวนี้ก็ผัดให้ปลาเค็มนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ กระจายทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับ ปรุงรสชาติผมก็จะใส่สามอย่างนะครับ ชูรส น้ำตาล เกลือนะครับ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หอมๆเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานนะครับ ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มใส่กุ้งแห้งครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ